สวัสดีครับ สวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับ แล้ววันนี้ครับพี่ตีครับมี นี่ครับรถคันนี้ครับเป็น ROYALENFIELD นะครับ HIMALAYAN นะฮะรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดของเจ้า HIMALAYAN อ่ะ HIMALAYAN นะครับแหมผิดนิดหน่อยนะครับตัวนี้คือ เป็นรุ่นTouring Edition นะครับเป็นตัวท็อปสุดที่จะมาพร้อมกับปี๊บด้านข้าง และที่สำคัญครับรถคันนี้ครับเป็นรถปี 2020 เลขไมล์เนี่ยเพียง 1,000 กิโลเมตรเท่านั้น แล้วรถใช้มือเดียวด้วย เพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ว่ารถคันนี้ครับจะสวยแค่ไหนรีบมาชมกันเลยครับมา ต้องรีบไปนะรุ่นนี้มาไวไปไวนะครับรถคันนี้ครับเลขไมล์นะฮะวิ่งมารอลุ้นนี่ 1,775.5 กิโลเมตรนะครับ โอ้โหดูเรือนไมล์สวยงามนะครับมีมาตรวัดบอกนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับนี่นะครับบอกอุณหภูมิความร้อนวัดรอบต่างๆก็มีมาให้ครบสวยงามครับ นี่ครับคันนี้ก็ยังคงเป็นของเดิมๆอยู่ติดรถเลยปลอกแฮนด์เดิมประกับไฟฟ้าเดิมมือคลัตช์เดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอ นะฮะกระจกมองข้างเดิมนะครับและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับนี่การ์ดแฮนด์แต่งนะครับจาก Barkbusters นะครับทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมอยู่นะครับ นี่นะฮะแผงคอเดิมกุญแจให้มาครบถึง2ดอกนะครับสวยงามไม่มีรอยขันเลยนะฮะเหมือนใหม่ปั๊มเบรกบนเดิมมือเบรกเดิมไม่มีคดไม่มีงอเช่นเดียวกันนะครับและนี่ ประกับคันเร่งเดิมครับตรงสือไม่มีเรือนรางคันนี้ครับเป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับ แทบไม่มีรอยขนแมวเลยไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับเบาะนั่งเดิมสวยนะฮะนี่ นะครับไม่มีปาดไม่มีขาดไม่มีรูครับรวมถึงนี่ครับตัวกล่องด้านข้างนะครับนี่ นะครับติดรถมาเลยนะฮะแล้วก็ นี่ครับเห็นไหมครับสวยงามเหมือนใหม่จริงๆมีแร็กด้านท้ายมาให้ด้วยนะครับ ถัดมาในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะมีชิวหน้านะครับนี่เป็นซึ่งเป็นชิวหน้าเดิมติดรถมาเลยนะครับจาก ROYALENFIELD แล้วก็โคมไฟ หน้าเดิมสวยใสนะบินดูใกล้ๆนี่ไม่มีรอยหินเลยนะครับแล้วก็คันนี้ไฟหน้าเป็นแบบหลอดไส้นะครับยังไม่เป็น LED นะฮะบังโคลนครับมีให้มาถึง2ชิ้นนะครับบนและล่างนะครับติดรถมาเลยนะครับแล้วดูยางนี่ยาง นะครับใหม่ๆเต็มๆนะครับ 1,000 กิโลเมตรแท้แน่นอนแล้วก็นี่ครับ ล้อหน้าหลังนะครับเดิมที่ลวดไม่มีสนิมเลยนะครับกระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งขวาครับดูใกล้ๆไม่มีรอยหินนะครับ ถัดมาที่หน้าเครื่องกันบ้างนะครับหน้าเครื่องแล้วก็คอท่อนะครับสวยใสจริงๆครับเพื่อนๆนะฮะเห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ ชุด crash bar ด้านข้างนี่พร้อมกับโลโก้ ROYALENFIELD นะครับแข้งเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีรอยล้มแปะนะฮะเห็นไหมครับ นะครับขาเหยียบเบรกหลังพักเท้าเดิมครับแทบไม่สึกเลยนะฮะรถคันนี้ครับมาพร้อมกับท่อเดิมนะครับเดี๋ยวเราฟังเสียงท่อเดิมกัน นุ่มๆเงียบๆ นี่ครับประมาณนี้นะครับสวิงอาร์มฝั่งขวาเดิมครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆอยู่ครบทุกจุดนะครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์รอยกระแทกด้านข้าง นะครับจานเบรกด้านหลังเต็มๆนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ ดูยางด้านหลังสิครับ 1,000 กิโลเมตรมันต้องแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ มาในส่วนของบั้นท้ายครับคันนี้ยังเป็นท้ายเดิมอยู่นะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเพราะรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะฮะ มาด้านซ้ายกันบ้างครับผม คันนี้ยังคงเป็นโซ่สเตอร์เดิมๆอยู่นะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมสวยนะครับไม่บุบไม่ยุบไม่กระแทกนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับดูกันใกล้ๆนะครับไม่มีรอยเลยฮะนะครับคันเกียร์ต่างๆพักเท้าเต็มๆครับ 1,000 กิโลเมตรแท้นะครับ นี่มีขาตั้งคู่ด้วยนะครับไล่มาที่หน้าเครื่องครับนี่ชุดอกล่างการกระแทกด้านล่างสวยเหมือนใหม่ครับรถคันนี้ไม่เคยขี่ลุยเลยดีกว่านะฮะ นี่ชุดหม้อน้ำต่างๆก็ไม่มีบุบไม่มียุบไม่มีรั่วซึมนะครับ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยนะฮะเห็นไหมครับไม่มีรอยหินจานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายครับเต็มๆนะครับเป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะ เอาละครับรถคันนี้พี่ตีให้ไปเลยครับสภาพนี้นะฮะอยู่ที่ 95% นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังหารถ ROYALENFIELD HIMALAYAN ตัว Touring Edition ตัวท็อปสุดคันนี้อยู่รุ่นนี้อยู่ มาทันเดอร์ไบค์พระราม 5 ครับเพราะบอกเลยว่ารุ่นนี้มีไม่กี่ร้านที่ขายแน่นอนครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณหารถสวยเลขไมล์น้อยนะครับเลขไมล์แท้ที่สำคัญมาทันเดอร์ไบค์พระราม 5 เลยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ